อีกวันอันแสนน่าเบื่อ อ่า ก่อนออกไปข้างนอก ไหนเช็คชุดก่อนดูก่อนสิชึบชึบโอเค ชุดดูสวยดี โอเค เฮ้ย ต้องออกไปข้างนอกนะเนี่ยโอ้ไม่ค่อยได้เจอผู้คนเลยหวัดดีทุกคน เอาจริงดิ ไม่มีใครเลยเหรอเฮ้ย แบบนี้ก็ ถือว่าเราก็ได้ออกไปเที่ยวตามสบาย เย้นานๆทีจะมีแบบนี้บ้าง โอเค อืม ไปหาของกินหน่อยดีกว่า เสียงนั้นมันมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย หูฝาดเปล่าเนี่ย น่าจะหูฝาดไปต่อดีกว่า เอาอีกแหละ ใครมันหัวเราะเนี่ย เออ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ อะไรกัน เมื่อกี้ฉัน เมื่อกี้ฉันเดินลงไปเองเหรอเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันอะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 โอ้เฮ้ย เมื่อไหรแกจะกลับไปทำงาน งาน งาน หืม งานอะไร ฮะ ก็ Five Nights at Freddy's The Movie ก็ ตอนนี้ฉันว่าฉันทำเสร็จไปแล้วครึ่งเรื่องนะ แล้วอีกครึ่งคือยังไม่เสร็จอะคือแต่เรื่องบทแต่งไว้เสร็จแล้ว โอเคปะเข้าใจนะ น่าจะเสร็จประมาณเดือนมกรากว่าๆแต่ไม่แน่ใจนะว่าวันไหน งั้น แกทำให้เสร็จเร็วๆแล้วกัน ทำไมอะ แฟนคลับเขารออยู่ แล้วจะทำไมอะ ฉันขอพักผ่อนหน่อยไม่ได้เหรอฮะถามจริงแล้วแกเป็นใครมามีสิทธิ์มาสั่งฉันอะไร ฉันคือคนในหัวของแก คนในหัวของฉัน ใช่ ฉันสามารถบังคับตัวแกได้ด้วย เฮ้ย จริงเหรอ จริง เดี๋ยวคอยดูฟลับ เฮ้ย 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 ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ แอะแอะ เอาไง แกจะกลับไปทำงานไหม ไอเรื่องทำมันทำอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ตอน ยังไม่ใช่ตอนแถวนี้แล้วกันน่ะ เออ โอเคปะ อ่า เข้าใจไหม คือเรื่องทำงานอาจจะทำตอนเดือนมกราหรือไม่ก็เสร็จตอนเดือนมกราเรื่องนี้ไม่แน่ใจนะ เข้าใจเปล่า เพราะว่าฉันเนี่ยมีวันหยุดแค่วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สามเท่านั้นนะ สามมกรา ยี่สิบห้าธันวาถึงสามมกราเข้าใจไหม และฉันก็อยากมีความสุขกับครอบครัวและผู้คนอื่นๆบ้างแกอยาก แกเข้าใจไหมฮะ อ่าอ่างั้นถ้าเกิดแกไม่เชื่อฟังฉัน ฉันก็จะไม่เชื่อฟังแก เฮ้ยอะไรเนี่ยจู่ๆก็รู้สึกปวดท้อง เฮ้ยเออเออเออช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย กลับไปทำงานเอ้ยไปไม่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่เราเผลอหลับไปตอนไหนแล้วเฮ้ย โอเค เฮ้ย นี่ นี่เราฝันร้ายเหรอ หรือว่า มันอาจจะไม่ใช่ฝัน มันอาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง โอเค เขาบอกว่าให้ทำงานได้แล้ว มาเลย จะทำงานให้แกเห็นเอง ว่าฉันทำได้ อ่า เข้า Windows โอเคได้แล้ว โอเค หวังว่า งานนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้